ต้องตามที่สถานการณ์น้ำท่วมกันต่อนะฮะนครราชสีมาอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรที่แตกแหกทะลักทลายท่วมไปแล้วเนี่ยอย่างมันคล้ายๆเลยไหมเหมือนหยิบทะเลเทใส่เมืองอ่ะ
ฮะ อืม
อ่า
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเพราะว่าตู้มเดียวไปเนี่ยเกือบเกือบจะ แปดพัน ไร่จมอยู่ใต้น้ำแล้วฮะนี่คืออภาเรามีหลายมุมภาพนี่คือภาพด้านล่างเหตุการณ์เนี่ยตอนแรกเนี่ยสิบเมตรนะความกว้างของของความแตกเนี่ยตอนนี้สามสิบแล้วนะ
โอ้โห
สามสิบเมตรแล้วแต่ตามรายงานบอกว่าความแรงของน้ำลดความแรงลงแล้วจากวันแรกๆที่เกิดขึ้นแต่นี่คือภาพมุมสูงอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะฮะท่านผอ.โครงการส่งน้ำท่านบอกว่าไม่มีปัญหาอันนี้มันไม่ใช่เขื่อนแตกไม่ใช่อ่างแตกนะแต่เป็นการหาทางระบายน้ำนะครับ น้ำไกลขนาดไหนนี่มองไปข้างหลังนู่น นี่คืออ่างนะอ่างคือด้านข้างล่างจอท่านผู้ชมมองไปด้านบนเนี่ยมันคือพื้นที่การเกษตรและไปอีกหน่อยนึง
อืม
อืม
คือบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเหมือนหยิบทะเลเทใส่เมือง
อืม
จมอยู่ใต้น้ำ เจ็ดพันหกร้อย กว่าไร่
ค่ะ
เฉพาะมวลนี้ก้อนนี้นะฮะนี่คือสถานการณ์ที่รุนแรงมากๆกับสถานการณ์น้ำที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนครราชสีมาดูภาพมุมสูงหน่อยได้ไหมเอาสูงเข้าไปใหญ่เลยดูจากอากาศเลยจากจิสด้าฮะ
อืม
จิสด้าหรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศจิสด้าเนี่ยเขาบันทึกข้อมูลเอาไว้บันทึกข้อมูลเอาไว้เนี่ยหลายวันก่อนนะฮะตัวเลขก็คือสถานการณ์น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันหลายวันก่อนความแรงของน้ำเนี่ยมากกว่านี้แต่พอมารอบนี้แล้วความแรงของน้ำเนี่ยลดปริมาณลงแล้วแต่อย่างน้อย
ค่ะ
เจ็ดพันหกร้อย ไร่ท่วมจมอยู่ใต้น้ำเอาเฉพาะตรงนี้นะที่ลำเชียงไกรแต่ถ้าทั้งจังหวัดนครราชสีมาปาเข้าไปเกือบ สองแสน แล้วฮะ
อืม
คือมันมาจากหลายทิศหลายทางอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เจอน้ำท่วมเหมือนกันนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน กว่าไร่ของนครราชสีมาที่โนนไทยอำเภอโนนไทยหนักสุดครับ
ค่ะ
สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสอง ไร่นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของจังหวัดนครราชสีมาฮะ
อ่าแล้วนครราชสีมาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมาเลยนะคะ
ฮะ
นั่นนะฮะดูแผนที่ของจิสด้าที่
จิสต้าจิสต้าเมื่อสักครู่นี้
ที่ คือฟ้าฟ้านั่นคือน้ำหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะน้ำที่มันไหลไปไหลไปไหลไปนะโอ้โห ผมว่าบิ๊กแบ็คเขาเตรียมแล้วได้ข่าวว่าเขาเตรียมบิ๊กแบ็คแล้ว
เตรียมแล้วฮะ เออ
เพื่อที่จะเอาบิ๊กแบ็คเนี่ยมามามาอุดไอ้ตรงรูที่ ไม่ได้แตกรูที่มันเสียหายผมไม่ได้พูดว่าแตกนะ
พูดแล้วเรายังเขินๆอยู่เลย
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
นั่นแหละจำประตูนะบางโฉมศรีได้ไหม
อ่า
อ่าสมัยก่อนนู้นอ่ะ
แล้วทิ้งตุ๊บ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 
อ่าอ่า
อ่า
จบเลย
ก็มันก็ช่วยชะลอได้อ่ารอดูนะครับขอให้แก้ไขได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่าพูดแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้แล้วนะคะทางการเนี่ยจะต้องเร่งบำรุงรักษาเกี่ยวกับเรื่องของอ่างเก็บน้ำฝายฝายน้ำล้นต่างๆนี่นะคะที่เอ่อที่นครราชสีมา
ฮะ
ไม่ใช่คำว่าแตกใช้คำว่าเสียหายเนาะ
อ่า